สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Panasonic Multi Laser Disc Player LX-K580 นะครับคุณผู้ชมมาดูชื่อรุ่นใกล้ๆกันนะครับนี่คือ Panasonic Multi Laser Disc Player LX-K85580 นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ LXK580 นะครับคุณผู้ชมชื่อรุ่นนะครับเป็นเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสนะครับผลิตในญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ Made in Japan นะครับคุณผู้ชมมาดู ในส่วนต่างๆ อันนี้เป็นช่องเสียบ phone นะครับ phone ก็คือหรือจะเป็นเขาเรียกว่าหูฟังนะครับมี volume ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มี track ต่างๆ ให้กดได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับนี่คือ Multi Laser Disc Player Panasonic นะครับ LX K580 Digital Servo and Advanced Digital TBC นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสนะครับตรงนี้เป็นปุ่ม balance นะครับเสียงซ้ายขวานะครับเสียงซ้ายขวาแล้วตรงนี้ก็เป็นปุ่ม volume echo นะครับช่องเสียบไมค์นะครับมี 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับปุ่มตรงนี้ ปุ่มไมค์ volume 1นะครับก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าถ้ามีมันต้องแบบนี้แสดงว่าหลุดหายนะครับ คุณผู้ชมหาไม่เจอนะครับ ไมค์ช่องที่1นะครับอันนี้เป็นไมค์ control อันนี้ไมค์ช่องที่ 2 เสียบไมค์ได้ 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ volume ไมค์1อันนี้ volume ไมค์2นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม shutter stop นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม เปิดถาดนะครับ Open หรือว่า Close นะครับ อันนี้ Stop อันนี้ Pause อันนี้ Play นะครับ นี่คือ Panasonic Laser Disc นะครับคุณผู้ชมครับ Panasonic Multi Laser Disc Player LX-K580 นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นตัว Made in Japan แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านหลังนะครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องเสียบ AV ทั้ง AV in AV out นะครับคุณผู้ชม นำสัญญาณเสียงเข้าได้นำสัญญาณเสียงออกได้นะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan แท้ๆเลยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับนี่ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เขียนว่า Made in Japan เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ Made in Japan เป็นเครื่อง Made in Japan แท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังนะครับไปดูด้านหน้ากันต่อครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาทำการทดสอบกันเลยนะครับ ทีนี้ผมต่อทีวีนะครับมอนิเตอร์ไว้แล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดถาดออกมานะครับ คุณผู้ชมครับปึ๊บ มาแล้วครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่แผ่นเลเซอร์ดิสนะครับ เรื่อง Die Hard เข้าไปนะครับ Die Hard ภาค 2 นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ แล้วก็กดถาดเข้าไปนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการอ่านแผ่นเจ้าเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic รุ่น LX-K580 ตัวนี้นั้นเป็นยังไงครับ สัญลักษณ์ play ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แหมอ่านแผ่นได้ดีได้ไวทีเดียวครับ มาแล้วครับเลเซอร์ดิสนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ กำลังทดสอบเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับนี่แหละครับ โอ้โห สุดยอดครับ Made in Japan แท้ๆเลยมีช่องเสียบไมค์ถึง 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี volume ไมค์ทั้ง 2 volume ได้เลย volume echo ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ สุดยอดมากๆครับ โอ้โห ระบบเสียงนี้ไม่ต้องห่วงครับเลเซอร์ดิส สุดยอดมากๆครับ สภาพเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้ามือสอง นี่ครับ Die Hard ภาค 2 ครับ Sisaket Channel ครับกำลังทดสอบภาพยนตร์นะครับ จากเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสนะครับคุณผู้ชมครับ
Here we are. It's all right. Set it down nice and easy, huh?
Yeah, sure, at the impound. Next time, read the sign.
Hey, you don't understand? Look, I'm just here to meet my wife.
โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ
Car, man.
สภาพเครื่องสวยงามการเล่นสมบูรณ์แบบ 100% เลยนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับเลเซอร์ดิสตัวนี้
She's already mad at me because I'm not a dentist.
โอ้โห สุดยอดมากๆครับ
I'm a cop, LAPD. How about a little team spirit, huh?
เครื่องเล่นเลเซอร์ดิสนะครับของเก่าเก็บหายากนะครับคุณผู้ชมครับ หายากมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเลเซอร์ดิสครับ
Doing my job. Cut me some slack, will you? Look, I used to be a cop in New York City. I only moved to LA because my wife took a job there.
ดูครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ stop แล้วก็ลองเอาแผ่นอื่นใส่เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยว มาลองภาพยนตร์ไทยกันนะครับ เรื่องอะไรดีเรื่อง โลกทั้งใบให้นายคนเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับผมมีเก็บไว้นะครับ โลกทั้งใบให้นายคนเดียวนะครับ เต๋าสมชายเข็มกลัด แล้วก็นุกสุทธิดานะครับ คุณผู้ชม เต๋าสมชายเข็มกลัด แล้วก็สุทธิดาเกษมสันณอยุธยา แล้วก็ปราโมทแสงสอนนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับเก่า เก่าทีเดียวแล้วก็คลาสสิกมากนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วครับของ RS Promotion นะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมเลเซอร์ดิส Panasonic Multi Laser Disc Player LX-K580 นะครับคุณผู้ชมครับ Made in Japan แท้ๆครับตัวนี้ ปรับไฟ 220 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็เป็นไฟ 100 โวลต์ได้ แต่ผมปรับเป็น 220 โวลต์ให้แล้วนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ปรับเป็นไฟไทยนะครับ คือเขาทำมาเป็น multi เลย ใช้ไฟของประเทศอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมก็หมุนปรับไปที่ 220 โวลต์ให้เรียบร้อยครับ โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับกำลังทดสอบเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic รุ่น LXK 580 ครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงเลยครับคุณผู้ชมครับเลเซอร์ดิสตัวนี้ โอ้โห สุดยอดครับ ดูครับสวยงามไป ทุกอย่างนะครับคลาสสิก คลาสสิกมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเลเซอร์ดิสนะครับ นี่คือเลเซอร์ดิส player นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดครับ Panasonic Laser Disc Player เครื่องเล่น เลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ กำลังทดสอบกับภาพยนตร์เรื่อง โลกทั้งใบให้นายคนเดียวนะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ Multi Laser Disc นะครับคุณผู้ชมครับ ปรับ volume ได้มีช่องเสียบไมค์ได้2ช่องนะครับคุณผู้ชมครับ ปรับไปที่ chapter 2นะครับ ไม่ไปนะครับ chapter 2ผมลองกดดูนะครับ อ๋อแสดงว่ากดไม่ไปแล้วนะครับปุ่มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันขึ้นมาตัวเลขแต่มันไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ Panasonic Laser Disc ตัวนี้ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับ วันนี้ครับ Sisaket Channel ครับ กำลังทดสอบเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic ครับ นี่คือ Panasonic Multi Laser Disc Player LX-K580 นะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
นี่นายทำอะไรอ่ะ
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเต๋าสมชายเข็มกลัด
นี่
สมัยเต๋าเป็นหนุ่มนะครับ
หูหนวกไง
มีอะไรกันเหรอ <laughs> เป็นไงหลานชายขายได้ไหม อ้าว เปิดได้แล้วนี่ <laughs>
สำหรับเจ้าเลเซอร์ดิสนะครับ Panasonic ตัวนี้นะครับ
โอ้โห คือ พ่อลืมกุญแจไว้ในรถ
Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 7,000 บาทนะครับ
พอดีพี่เขาผ่านมาก็เลยอาสารถให้ อ้าวเอา
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่
อ้าว ให้ลูกคนนี้นี่
0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก
โทษทีนะ
Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อยหิว
สวัสดีครับ
ดูทำดูทำดิ <laughs> ขอบใจมากนะ เดี๋ยววันนี้